กะดึก ฝนโปรยเม็ดเล็กๆเหมือนฝุ่นน้ำลงบนกระจกใสหน้าร้านเซเว่นในซอยเปลี่ยวเงียบกว่าทุกคืนป้ายไฟนีออนสีเขียวนวลสั่นวูบไหวตามแรงลมอิงยืนหลังเคาน์เตอร์เช็ดกระจกจนมันวับฟังเสียงตู้แช่เวียนครางหึ่งๆกับเสียงไมโครเวฟติ๊ดๆเป็นจังหวะคุ้นเคยของคนกะดึกเธอเหลือบดูนาฬิกาดิจิทัลเหนือชั้นบุหรี่ เวลา 23:17 น.อีกยาวไกลกว่าจะเช้า พี่อิงเติมข้าวกล่องพะแนงกับไข่ต้มเพิ่มไหมครับเหลือช่องโล่งๆอยู่แถวล่างบอลถามอย่างเกรงใจเขาเพิ่งย้ายมาประจำได้สัปดาห์เดียวรูปร่างสูงโปร่งดูไม่ค่อยชินกับรองเท้ายางลื่นๆของพนักงาน เติมเลยเดี๋ยวพี่จัดเครื่องดื่มอิงยิ้มบางๆเธอชอบให้ชั้นวางดูเต็มตาเวลาลูกค้าดึกๆบ้างเป็นคนขับรถบ้างเป็นพี่วินเดินเข้ามา มันทำให้รู้สึกว่าร้านนี้ยังมีชีวิตไม่ใช่ตู้คอนเทนเนอร์สว่างจ้าอยู่กลางความมืดแห่งซอย คืนนั้นกล้องวงจรปิดช่อง A2 กระพริบดับวูบอิงชะงัก เฮ้ยทำไม A2 ดับอีกแล้วเธอบ่นกับตัวเองเพราะ A2 คือกล้องที่หันไปทางมุมตู้แช่ไอศกรีมจุดที่ชอบหลอนๆบางคืนไฟในตู้แช่จะกระพริบแวบเหมือนมีเงาคนผ่านทั้งที่ไม่มีใคร บอลเงยหน้าดูจอน่าจะสายหลวมมั้งครับเดี๋ยวผมไปเปิดปิดเบรกเกอร์หลังร้านให้ อย่าเพิ่งไปคนเดียวอิงเผลอพูดเร็วเกินเหตุตัวเองก็งงว่ากลัวอะไรทั้งที่ผ่านกะดึกมาปีกว่าแล้ว หมายถึงเดี๋ยวพี่ไปด้วยเราจะได้ดูว่ากล้องติดยัง ทั้งสองเดินผ่านทางแคบๆระหว่างชั้นขนมกับเครื่องดื่มกลิ่นพลาสติกใหม่ๆผสมกลิ่นอาหารสำเร็จรูปหอมกรุ่นบอลเอื้อมมือเปิดประตูเหล็กบานเล็กสู่ห้องควบคุมไฟเสียงฝนไหลตามรางหลังคาเป็นสายยาวเขากดตัดสับเบรกเกอร์ 2-3 ครั้งไฟในร้านกระพริบพรึบเหมือนกระพริบตา จอ A2 กลับมาติดแสดงภาพตู้ไอศกรีมเงียบเรียบปกติอิงถอนหายใจเธอรู้สึกว่าตัวเองระแวงเกินเหตุอาจเพราะฝนกับความเงียบทำให้ทุกเสียงฟังดังเกินจริง ลูกค้า 2-3 คนสุดท้ายของวันเป็นคู่รักวัยรุ่นมาซื้อสาหร่ายกับนมจืดพวกเขาพูดหัวเราะเบาๆแล้วรีบวิ่งฝ่าฝนออกไปเสียงกระดิ่งประตูอัตโนมัติติ้ง ดังก้องเกินจริงเมื่อร้านกลับสู่ความว่างเปล่าอีกครั้ง อิงหยิบถังขยะไปเปลี่ยนหน้าร้านเธอสังเกตเห็นรอยด่างเล็กๆตรงพื้นกระเบื้องแถวกึ่งกลาง ทางเดินเหมือนหยดน้ำชาที่แห้งเป็นวงเธอบอกบอล เดี๋ยวเอาถังน้ำถูพื้นมาหน่อยนะลื่นเดี๋ยวล้ม บอลพยักหน้าแล้วหายไปหลังร้านอิงยังคงก้มเก็บซองชานมที่ลูกค้าทิ้งไว้ก้มๆเงยๆอยู่พักใหญ่พอเงยหน้าขึ้นอีกทีเธอก็เห็นแผงนิตยสารเล่มหนึ่งค่อยๆไหลลงจากชั้นเหมือนมีมือดันขอบกระดาษลากกับชั้นเหล็กเกิดเสียงครึ้งเบาๆก่อนตกแผล อิงสะดุ้งแต่พอเดินไปหยิบเล่มนั้นปกเป็นข่าวอาชญากรรมจู่ๆระบบเสียงของร้านก็พูดขึ้นมาเองด้วยน้ำเสียงสังเคราะห์เย็นชืดว่าขออภัยในความไม่สะดวก ขณะนี้ร้านกำลังปิดปรับปรุงทั้งที่เวลายังไม่เที่ยงคืนและปุ่มประกาศอยู่ใต้เคาน์เตอร์ไม่มีใครกด บอลกลับมาพร้อมถังม็อบเขาชะงักเมื่อได้ยินประกาศ พี่อิงกดเล่นหรือครับ บ้าหรือใครจะไปกด อิงพยายามหัวเราะกลบเกลื่อน แต่ในอกเต้นแรงเธอก้มดูหน้าจอ POS เผื่อว่ามีระบบอัปเดตอะไรขึ้นเองทว่าในจอสะท้อนหน้าเธอซีดๆและเสี้ยววินาทีเดียว เธอเหมือนเห็นเงาใครอีกคนยืนซ้อน หลังตัวเองอยู่ตรงเคาน์เตอร์ฝั่งตรงข้ามพอเงยขึ้นดูจริงๆ กลับไม่มีใคร เครื่องสแกนบาร์โค้ดส่งเสียงปิ๊ดแว่วสั้นๆ เหมือนคนนำสินค้าไปจ่อทั้งที่เคาน์เตอร์โล่งอิงลองกดปุ่มเคลียร์เสียงก็ดับไป ฝนทำระบบรวนหรือเปล่า บอลเดาเขาวางถังแล้ว เริ่มถูพื้นจากในสุดออกหน้าร้านแสงไฟฟลูออเรสเซนต์ไหลไปตามด้ามม็อบเป็นเส้นยาวทว่ากลิ่นบางอย่างกลับลอยขึ้นมาจากพื้น ไม่ใช่กลิ่นน้ำยาถูพื้นกลิ่นเลมอน แต่เป็นกลิ่นคาวโลหะบางๆคล้ายเลือดที่เพิ่งโดนฝนเจือจาง ได้กลิ่นไหม อิงถามเสียงเบา บอลหยุดถูสูดจมูก เหมือนสนิมปิดฝน เขาตอบแบบไม่มั่นใจ รองเท้ายางของอิงลื่นวูบหนึ่งครั้งเธอตั้งหลักแล้ว หัวเราะแห้งๆ ต้องเอาป้ายระวังพื้นลื่นมาวาง เธอหยิบป้ายเหลือง ตั้งตรงกลางทางเดินแต่พอวางลงเสร็จป้ายก็เอียงเองช้าๆแล้วล้มคว่ำเหมือนถูกใครสะกิด ทั้งร้านเงียบจนได้ยินเสียงน้ำหยดติ๋ง ติ๋งจากไหนสักแห่งอิงแหงน มองเพดานไม่เห็นรอยรั่วเธอเดินตามเสียง ไปถึงตู้แช่เครื่องดื่มฝั่งขวาหยดน้ำใสหนึ่งหยดก่ออยู่บนยางขอบประตูตู้แล้ว ไหลลงกระจกทิ้งรอยทางเป็นเส้นยาวแต่ห้องไม่หนาวพอจะเกิดไอน้ำขนาดนั้น เดี๋ยวพี่เช็คตู้แช่นะ เธอบอกบอลพลางยกมือจับหูจับเย็นเยียบความหนาวแล่นเข้าสู่ปลายนิ้วเธอเปิดประตูตู้เสียงมอเตอร์ครางหนักขึ้นวูบหนึ่งกลิ่นคาวโลหะ เมื่อครู่ชัดขึ้นจนน้ำลายขมเธอมองทะลุผิวกระจกใสด้านในเห็นเงาตัวเองบิดเบี้ยวตามแนวขวดน้ำเรียงสูง แล้วอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวช้าๆหลังไหล่เธอในภาพสะท้อน เส้นผมยาวดำปิดหน้าผ่านไปชั่วพริบตา พี่อิงมีลูกค้าเข้าบอลตะโกนพลางชี้ไปหน้าร้าน เสียงประตูอัตโนมัติติ้ง ดังรับคำพูดของเขาแต่จากมุมที่เธอยืน อิงเห็นเพียงบานกระจกเลื่อนเปิดเองอย่างเรียบร้อยลมฝนภายนอกสงบ ไม่มีเงาคนผ่านเข้ามาแม้แต่คนเดียวเสียงเชือกผูกป้ายหน้าร้านกระทบเสาก้องแก๊งสองครั้งแล้วทุกอย่างก็เงียบงันลงราวมีมือที่มองไม่เห็นวางมันกลับเข้าที่ บอลหันไปดูจอภาพกล้อง เฮ้ยกล้องหน้าร้าน ไม่มีคนเดินแต่ทำไมเซ็นเซอร์เปิดล่ะ อิงกลืนน้ำลายติดคอใจเต้นจนเจ็บซี่โครงเธอฝืนยิ้ม อาจเป็นแมวก็ได้ คำพูดฟังดูเบาวิวกว่าเสียงของตัวเองในหัวอย่างเทียบไม่ได้ เครื่องพิมพ์ใบเสร็จตรง POS ส่งเสียงครืด กระดาษขาวเลื่อนออกมาเองยาวหนึ่ง ช่วงมืออิงกับบอลจ้องมันในความเงียบตัวหนังสือสีดำเรียงกันชัดเจน วันที่เวลา 23:59 รายการสินค้า แล้วบรรทัดสุดท้ายกลับว่างเปล่าราวกับคอมพิวเตอร์ลังเลจะบันทึกอะไรสักอย่าง ความรู้สึกเหมือนมีสายตาอีกคู่จับจ้องจากตรงกลางร้าน ทำให้อิงรู้สึกหลังคอเย็นวาบเธอค่อยๆเงยหน้าจากกระดาษไปทางทางเดินยาวระหว่างชั้นสินค้าระหว่างชั้นขนมกับบิสกิตมีเงาเล็กน้อยแหวกความมืด ไม่ใช่เงาของบอลไม่ใช่เงาของเธอ แต่เป็นเงาคนยืนนิ่งอยู่ตรงตำแหน่งที่ไฟมักกระพริบ ไฟบนเพดานกระพริบพรึบอีกครั้งแล้ว ก็ดับวูบลงครึ่งแถวทิ้ง ให้ครึ่งร้านสว่างครึ่งร้านมืด เป็นแนวเฉียงอิงได้ยินเสียงบางอย่างกระซิบช้าๆลอดออกมาจากตู้แช่ข้างตัว เสียงแหบต่ำเหมือนมีน้ำค้างอยู่ในคอ คำเดียวสั้นๆที่ทำให้เลือดเธอแข็งตัว ช่วยด้วย ลูกค้าคนสุดท้าย เสียงฝนด้านนอกซาลงกลายเป็นเพียงละอองเบาๆลูบไปตามกระจกหน้าร้าน เข็มนาฬิกาดิจิทัล บนเคาน์เตอร์บอกเวลา 23:52 นาทีอิงถอนหายใจยาวอย่างคนที่เริ่มง่วงแต่ก็ยังพยายามยืนตรง หลังเคาน์เตอร์ดวงตาเธอกวาดมองไปตามชั้นขนมและเครื่องดื่มที่บอลเพิ่งเติมเต็มเมื่อครู่ ไม่นานประตูอัตโนมัติก็ดังติ๋งขึ้นมาอีกครั้งอิงเงยหน้าขึ้นทันทีเห็นชายชราร่างผอมบางเดินเข้ามาเขาสวมเสื้อเชิ้ตขาวซีดเก่าๆและกางเกงสแล็กหลวมๆรองเท้าหนังเปียกน้ำฝนจนเป็นเงามันเขายืนงอหลังเล็กน้อยเส้นผมขาวกระเซาะกระเซิงและสิ่งที่ทำให้อิงรู้สึกขนลุกคือแววตาที่ว่างเปล่าราวกับไม่สะท้อนแสงไฟในร้านเลย ชายชราเดินตรงไปยังชั้นบุหรี่เขาไม่แม้แต่จะเหลือบมองของกินหรือขนมเหมือนลูกค้าทั่วไปนิ้วเรียวยาวซีดเผือดชี้ไปที่บุหรี่ยี่ห้อหนึ่งแล้วพูดเสียงแหบพร่า มวนสั้นซองแดง อิงพยายามฝืนยิ้มได้ค่ารอสักครู่นะคะเธอหยิบบุหรี่ตามที่เขาต้องการมาวางบนเคาน์เตอร์ระหว่างนั้นกลิ่นคาวบางอย่างลอยวูบเข้าจมูกอีกครั้งเธอเหลือบไปที่ตู้แช่ฝั่งซ้ายกลิ่นเหมือนเมื่อคืนที่แล้วกลิ่นเลือดเจือฝน ชายชราหยิบเงินเก่าๆใบละร้อยที่ยับยุยี่มาวางอิงรับไว้มือสัมผัสความชื้นเย็นจนต้องรีบชักกลับมาเสี้ยววินาทีนั้นเธอสังเกตเห็นเล็บของเขายาวโค้งผิดปกติเหมือนเล็บที่ไม่เคยตัดมานาน ก่อนที่เขาจะก้าวออกจากร้านชายชราหันหน้ากลับมาช้าๆดวงตาที่ดูว่างเปล่า เมื่อครู่กลับฉายแววขุ่นมัวเขาเอ่ยเสียงแหบต่ำแต่หนักแน่นราวกับคำสั่ง คืนนี้อย่าปล่อยให้ไฟในร้านดับ ทันทีที่พูดจบเขาก็ก้าวออกไปประตูเลื่อนปิดสนิทติ๋ง แต่สิ่งที่ทำให้อิงยืนตัวแข็งคือภาพสะท้อนบนกระจกบานเลื่อนกลับไม่ปรากฏร่างของชายชราเลย พี่อิงเมื่อกี้ใครน่าบอลเดินออกมาจากห้องสต็อกพอดีเขาถือกล่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสองสามลังในมือ อิงหันขวับเห็นไหมลุงคนนั้นที่มาซื้อบุหรี่ บอลทำหน้างงลุงไหนครับผมไม่เห็นมีใครเลยตั้งแต่ผมเข้ามาในร้านก็ว่างเปล่าแล้วนะ หัวใจอิงเต้นโครมเธอเหลือบไปยังใบเสร็จ ที่เครื่องพิมพ์ออกมาเมื่อครู่มันควรจะมีรายการซื้อบุหรี่กับจำนวนเงินแต่แทนที่จะเป็นตัวเลขปกติกลับปรากฏตัวหนังสือสีแดงคล้ายถูกพิมพ์ด้วยหมึกที่ไม่ควรมีในเครื่อง ตายไปแล้ว ตัวอักษรเด่นชัดตรงบรรทัดสุดท้ายราวกับมีใครจงใจพิมพ์ออกมาอิงมือสั่น จนแทบถือกระดาษไม่ไหวเธอหันไปสบตาบอลแต่เขากลับมองเธอด้วยสีหน้าตื่นตระหนกเช่นกัน พี่ผมว่าเราไม่ได้อยู่กันแค่สองคนในร้านนี้แล้วล่ะ เงาในตู้เย็น เสียงตู้แช่เย็นดังครางต่ำๆแข่งกับเสียงฝนด้านนอกอิงพยายามกดปุ่มเคลียร์ใบเสร็จที่มีข้อความประหลาดออกจากระบบแต่ไม่ว่าจะกดซ้ำกี่ครั้งหน้าจอก็ขึ้นคำว่า error จนเธอรู้สึกเหมือนตัวเองถูกระบบล้อเล่น บอลเดินมาข้างๆเขาพยายามทำใจดีสู้เสือ อาจจะเป็นเครื่องรวนนะพี่ร้านพวกนี้มันใช้มาหลายปีแล้วนะแต่สีหน้าของเขาไม่มั่นใจเลยแม้แต่น้อย อิงไม่ตอบเธอหันไปมองตู้แช่เครื่องดื่มที่ยาวตลอดแนวร้านน้ำแข็งเกาะที่ขอบกระจกจนเป็นคราบหยดเล็กๆไฟในตู้สว่างวูบวาบเหมือนจะดับเธอรู้สึกแปลกๆเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ด้านในแม้จะรู้ว่าไม่มีทางเป็นไปได้ เพื่อพิสูจน์ตัวเองอิงจึงเดินเข้าไปช้าๆเธอเปิดประตูตู้แช่แอร์เสียงบานพับเสียดังลั่นไปทั้งร้านความเย็นกระแทกหน้าร่างกายสั่นสถานทันทีขวดน้ำเรียงรายเหมือนทหารที่ยืนตรงแต่สิ่งที่สะท้อนอยู่ในกระจกบานตู้กลับทำให้อิงแทบหยุดหายใจ เงาผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ข้างหลังเธอทั้งที่ด้านหลังเป็นเพียงชั้นขนมโล่งๆไม่มีใครเลย ช่วยฉันด้วยเสียงกระซิบเบาราวกับลอยมากับไอเย็นร่างอิงแข็งทื่อหัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ พี่อิง บอลตะโกนขึ้นมาจากเคาน์เตอร์รีบปิดตู้เธอมันมีอะไรไม่ปกติ อิงสะดุ้งรีบปิดประตูตู้ดังปังเธอหอบหายใจแรงมือเย็นชื้นจนสั่นขณะหันกลับไปมองเธอเห็นซองนมหนึ่งซองถูกฉีกออกเองขอบซองแหว่งเหมือนถูกกัดรอยฟันเรียงชัดเจนและมีของเหลวขาวไหลเยิ้มลงพื้น บอลรีบวิ่งมาดูเขาก้มลงแล้วหน้าเสียทันทีนี่มันไม่ใช่รอยธรรมดาแล้วพี่เขาชี้ไปที่รอยกัดที่ไม่เหมือนของมนุษย์ มันเหมือนฟันเล็กๆหลายซี่ซ้อนกัน กลิ่นคาวโลหะที่เคยลอยอ่อนๆตอนนี้กลับแรงจนแทบอาเจียนมันผสมกับกลิ่นนมบูดจนหายใจติดขัด อิงยกมือปิดจมูกน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัวเธอรู้แล้วว่าที่ลุงคนนั้นเตือนว่า อย่าปล่อยให้ไฟดับ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเพราะความมืดอาจจะพาอะไรบางอย่างกลับมาสิ่งที่ไม่ควรจะอยู่ในร้านนี้ตั้งแต่แรก เธอหันไปสบตาบอลทั้งคู่ไม่ต้องพูดอะไรก็รู้ตรงกันว่าคืนนี้มันไม่ใช่เพียงการอยู่กะดึกธรรมดาอีกต่อไป ไฟดับ เวลาล่วงเลยเข้าตีสองความเงียบภายในร้านกดดันจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงหายใจของตัวเองอิงกับบอลพยายามทำงานต่อไปตามหน้าที่แต่บรรยากาศกลับตึงเครียดกว่าทุกคืนที่ผ่านมา ทันใดนั้นไฟทั้งร้านดับพรึบลงอย่างกระทันหันทุกอย่างมืดสนิทเหลือเพียงแสงสลัวสีเขียวจากป้ายฉุกเฉิน ที่กระพริบติดๆดับๆมุมหนึ่งของเพดานส่งเสียงจี๊ดเบาๆจากสายไฟที่เหมือนจะไหม้ อิงสะดุ้งจนหัวใจแทบหลุดจากอกเธอรีบคว้ามือถือมากดเปิดไฟฉายบอลก็ทำเช่นเดียวกันแสงเล็กๆจากสองมือถือส่องวูบไปตามชั้นวางสินค้าเผยให้เห็นถุงขนมและขวดน้ำที่นิ่งสงัดผิดปกติ พี่อิงไฟดับทั้งซอยหรือเปล่าบอลพยายามถามเสียงสั่นแต่พอเงยหน้ามองออกไปนอกร้านผ่านกระจกหน้าร้านก็เห็นว่าบ้านเรือนข้างนอกยังสว่างอยู่ปกติมีเพียงร้านเซเว่นแห่งนี้ที่มืดสนิทราวกับถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอก บอลพยายามจะเปิดประตูเลื่อนเพื่อออกไปเช็คแต่ทันทีที่ดึงประตูมันกลับไม่ขยับเหมือนถูกล็อกจากด้านในแปลกว่าปกติไฟดับแบบนี้ประตูมันควรจะเลื่อนด้วยแรงมือนะ อิงเดินไปช่วยลองดึงแต่ยิ่งออกแรงมากเท่าไหร่ประตูกลับยิ่งแน่นราวกับถูกใครจับกดไว้จากอีกฝั่ง ทั้งคู่สบตากันด้วยความหวาดผวา แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากทางเดินระหว่างชั้นขนมเสียงฝีเท้าเปียกน้ำแฉะแฉะเดินวนไปมาในความมืด ใครอยู่ตรงนั้นบอลตะโกนออกไปพยายามทำใจกล้าแต่ไม่มีคำตอบกลับมามีเพียงเสียงฝีเท้าเดินวนช้าลงเรื่อยๆคล้ายกับกำลังตั้งใจให้ได้ยิน ทันใดนั้นข้าวกล่องบนชั้นสูงสุดก็ตกลงมาทีละกล่องตุบ ตุบ เหมือนมีใครปาใส่ทีละชิ้นเสียงพลาสติกแตกกระทบพื้นกระทบใจทั้งสองดังก้องกว่าปกติ อิงตัวสั่นมือถือในมือแทบจะร่วงลงพื้นบอลเราจะทำยังไงดี บอลกำมือแน่นเขาส่องไฟฉายไปตามชั้นสินค้าแต่ไม่เห็นสิ่งผิดปกตินอกจากเงาดำเลือนรางที่ไหววูบอยู่ตรงมุมตู้แช่ราวกับคนกำลังยืนพิงตู้แล้วหายไป ไฟฉุกเฉินกระพริบแรงขึ้นอีกครั้งเผยให้เห็นคราบน้ำเป็นทางยาวลากมาตรงกลางร้านรอยคราบนั้นหยุดอยู่หน้าประตูห้องเก็บของด้านหลัง ลูกค้าที่ไม่มีหน้า ไฟในร้านยังคงกระพริบติดบ้างดับบ้างบรรยากาศเย็นเยียบเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างแทรกซึม เข้ามาในอากาศอิงกับบอลพยายามยืนประคองสติอยู่ตรงกลางร้านแต่ความกดดันกลับเพิ่มขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ทันใดนั้นเสียงประตูอัตโนมัติดังติ๋งขึ้นอีกครั้งเหมือนมีใครบางคนเดินเข้ามา อิงเงยหน้าไปที่ทางเข้าเธอเห็นหญิงสาวในชุดนักเรียนมัธยม ยืนอยู่หัวก้มต่ำผมยาวปกปิดใบหน้าเสื้อขาวกับกระโปรงน้ำเงินเปียกน้ำฝนจนแนบตัวหยดน้ำไหลลงพื้นเป็นรอยแฉะชัดเจน เธอเดินเข้ามาช้าๆผ่านทางเดินแคบๆของชั้นขนมโดยไม่พูดอะไรก่อนจะหยิบขนมถุงหนึ่งไปวางบนเคาน์เตอร์อิงมองตามด้วยความรู้สึกหวาดหวาดแต่พยายามยิ้มออกไปตามหน้าที่ ทั้งหมด15 บาทนะคะ หญิงสาวยังคงก้มหน้าเธอไม่พูดไม่ขยับเพียงยืนเงียบๆตรงหน้าเคาน์เตอร์ อิงเอื้อมมือหยิบขนมขึ้นมาเพื่อสแกนบาร์โค้ดแต่เครื่องสแกนกลับส่งเสียงติดติด อย่างติดขัดไม่สามารถอ่านรหัสได้เลยแม้จะลองซ้ำกี่ครั้งก็ตาม และแล้วหญิงสาวคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นเผยให้เห็นใบหน้าที่ว่างเปล่าไร้ตาไร้จมูกไร้ปากเป็นเพียงผิวเรียบขาวซีดราวกับหุ่นปั้นอิงผงะถอยหลังจนเกือบล้ม บนจอวงจรปิดเหนือเคาน์เตอร์ภาพกลับแสดงออกมาต่างไป หญิงสาวคนเดียวกันแต่มีใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผลเหมือนถูกของมีคมเฉือนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลือดไหลนองเต็มเสื้อขาวเธอกำลังจ้องตรงเข้ามาที่กล้องด้วยสายตาอาฆาต พี่อิง บอลร้องลั่นแต่ยังไม่ทันจะทำอะไรร่างของหญิงสาวไร้หน้าก็ก้มลงช้าๆหยิบใบเสร็จ ที่เครื่องพิมพ์ออกมาเองอีกครั้งคราวนี้มีข้อความสีแดงเด่นชัด เธอไม่เคยได้รับความช่วยเหลือ ทันใดนั้นไฟในร้านก็ดับสนิททุกอย่างมืดมิด มีเพียงเสียงกรีดร้องแผ่วเบาอยวนอยู่ในหูทั้งสองคน รุ่งเช้า ร้านเซเว่นกลับมาเปิดตามปกติราวกับเมื่อคืน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตู้แช่เครื่องคิดเงิน และไฟฟลูออเรสเซนต์กลับมาทำงานปกติแต่ไม่มีใครพบร่องรอยของอิง และบอลอีกเลย ลูกค้าคนแรกที่เข้ามาซื้อของในตอนเช้าเล่าว่าเห็นใบเสร็จหนึ่งแผ่นค้างอยู่ในเครื่องพิมพ์มีข้อความเพียงบรรทัดเดียว ยังรอความช่วยเหลือ ข้อคิดตอนจบ บางครั้งความเงียบการเพิกเฉยต่อเสียงร้องขอความช่วยเหลืออาจโหดร้ายยิ่งกว่าการทำร้าย โดยตรง เพราะมันคือการทอดทิ้ง ให้ใครบางคนจมอยู่กับความทุกข์จนกลายเป็นเงาที่ตามหลอกหลอนตลอดไป